เราเรียกว่าคนรุ่นใหม่นะอาจจะเด็กสุดบนเวทีนี้นะคะก็อยากถามค่ะคุณภูมิว่าในฐานะคนรุ่นใหม่อะค่ะบทเรียนอะไรของ 2475 ค่ะอภิวัฒน์สยามที่มันน่าสนใจถึงกับเราเอาไป นำเสนอในอีกรูปแบบหนึ่งให้กับคนรุ่นใหม่ได้ คิดถึงตั้งคำถาม กับเรื่องการอภิวัฒน์สยาม 2475 และเราหวังอะไรหรือเราอยากเห็นว่าเขาคิดอะไร ในประวัติศาสตร์แบบนี้บ้างอะค่ะ
เป็นคนละคำถามกับคำถามที่ถามทุกคนใช่ไหม
มันถามไปเรื่อยอะค่ะก็แบบว่ามัน
อ๋อ งั้นผมตอบรวมๆโอเค
เนื้อหามันพาไปอะค่ะ
เออ จริงๆคำถามที่ว่าแบบถ้าโยงกลับไปเรื่องความเป็นเอกภาพเนาะสิ่งที่ผมแบบคิดได้อย่างแรกคือแบบ
ค่ะเอาไปครับ
คณะราษฎร ไม่มีความเป็นเอกภาพเลยสำหรับผมอะคือเขาแทบจะอยู่หัวกันในการประชุมในแต่ละครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่ามีความน่าสนใจอ๋อแล้วสิ่งเนี้ยก็เป็นสิ่งที่อาจารย์ปรีดีเขียนด้วยเนาะว่าแบบ
ค่ะ
คณะราษฎรมีปัญหากันภายในแล้วอาจจะเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้มีปัญหาในการจะรักษาอำนาจหรือว่าการผลักดันประชาธิปไตยในหลัง 2475 ต่อมาอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า แต่ผมคิดว่าบทเรียนที่อันหนึ่งที่สำคัญมากๆคือแบบ ทั้งที่เขาขัดแย้งกันอย่างรุนแรงอ่ะเขา ก็ทำสำเร็จนะในการเปลี่ยนแปลงการปกครองภารกิจบางอย่างมันถูกพุชออกไปแล้วก็เกิดแรงกระเพื่อมขึ้นมาได้จริงนะแล้วก็ ความน่าสนใจคือแบบ เออ เขาจัดการความขัดแย้งอย่างไรโดยที่ยังรักษาการ action ทางเป้าหมายแล้วก็เกิดผลออกมาได้อะไรเงี้ยครับ แล้วผมคิดว่าเนี่ยเป็นบทเรียนสำคัญในการเหมือนแบบโอเคจุดยืนทางการเมืองอาจจะมีความแตกต่างกันก็จริงแต่ว่า เรายังมีเป้าหมายเหมือนกันเพราะงั้นเราจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเหมือนกันให้ได้อะไรเงี้ยครับสองก็คือ ช่วงที่เขาเปลี่ยนแปลงการปกครองอ่ะ มันอายุใกล้ๆกับผมในตอนนี้ผมอายุ33ครับ แล้วผมแบบ ผมรู้สึกว่ามันน่าทึ่งมากที่คนอายุ30กว่า จะเปลี่ยนประเทศ
ได้แบบนั้นนะ
แบบนั้นแบบผมหมายถึงว่าในแง่จินตนาการอ่ะ
ค่ะ
มันเหมือนแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะคิดมันในยุคนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ายุคนั้นมันอาจจะมีการปฏิวัติเกิดขึ้นทั่วโลกเนาะแล้วการที่เขาแบบ คิดอยู่ในหัวแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำมันอ่ะผมคิดว่า มันใหม่ต่อสังคมไทยแล้วก็น่าทึ่งแล้วก็น่าจะ ยังเป็นอิทธิพลที่ส่งผลในทุกวันนี้ว่าแบบ เออ เราควรจะมีจินตนาการว่าประเทศเป็นของราษฎรเอาไว้ แม้ว่าประเทศนี้มันอาจจะยังไม่เป็นของราษฎรจริงๆซะทีเดียวหมาย <laughs> ถึงว่าแต่ผมคิดว่าการรักษาจินตนาการเนี่ย มันสำคัญมากๆแล้วก็เป็นงานที่สำคัญสำหรับคนทำงานศิลปะมากๆอ่ะว่าโครงสร้างใดๆก็ตามอ่ะ มันอาจจะยังแก้ไม่ได้หรือแก้ยากหรือจะเผชิญกับข้อจำกัดมากมายมหาศาลนะ แต่จินตนาการที่เรายังมีความเชื่อ narrative เนี่ยที่เรายังเชื่ออยู่อ่ะ มันเป็นความคิดที่สำคัญต่อการพุชของประชาธิปไตย อย่างมากเลยครับ
ต้องเอามาหล่อเลี้ยงจิตใจของสังคมไว้ว่าประเทศนี้เป็นของราษฎรทั้งหลาย
มันก็ด้วยครับแล้วก็เป็น
จินตนาการร่วมกัน
ใช่มันเหมือนแบบการสร้างวาทกรรมเหรอครับว่า
ค่ะ ไม่
เหรอ
มันไม่ได้มันเป็นฉันทามติของคนในสังคมร่วมกันที่เราอยากเห็นร่วมกันใช่ไหมคะ
มันเหมือนว่าประเทศนี้จะเป็นของคนบางกลุ่มหรือประเทศนี้เป็นของราษฎรมันเป็น relative สอง relative ใช่ไหมครับที่ มันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้อะแต่ว่าสุดท้าย มันเป็นเรื่องของความเชื่อสำหรับผมอะหมายถึงว่า ถ้า ผมพูดยังไงดีคือมนุษย์มันจะ อยู่ด้วยกันในสังคมแล้วกฎเกณฑ์อะบางอย่างอะมันไม่ใช่เป็นเหมือนกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมมันเป็นกฎเกณฑ์เชิงสังคมมันจะจริงก็ต่อเมื่อมีคนเชื่อมากพอแล้วผมว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ideology เนี่ย มันต้องการคนมาเชื่อมันมากพอกว่านี้มันถึงจะขับเคลื่อนสังคมไปได้เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนเป็นแบบ เป็นการ clash กันอะของคนที่เชื่อหลากหลายแบบอะแต่ว่าในฐานะคนเล่าเรื่องอะเราอยากจะรักษาความเชื่อเนี่ยเพราะเรามั่นใจว่าความเชื่อเนี่ยมันจะเป็นผลดีต่อคนส่วนใหญ่ในสังคม แต่ว่าผมคิดว่าแบบ เออสิ่งเนี้ยพอมันไปสู่คำถามเรื่องเอกภาพแบบมันเผชิญกับความท้าทายของยุคสมัยใหม่โดยเฉพาะเรื่องโซเชียลมีเดียที่อาจารย์นิธินาจะมี แบบมีความขัดแย้งขัดใจใช่ไหมครับผมรู้สึกว่า เทคโนโลยีในยุคนี้ครับ มัน push มนุษย์ให้มีความเป็นปัจเจกนิยมมากขึ้นเยอะมากแล้ว ก็ ทำให้คนหลากหลายกลุ่มไอเดีย มีความแตกเป็นเสี่ยงๆอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็ แล้วมันมีอีกเลเวลหนึ่งก็คือ ชาตินิยมมันมีความอ่อนแรงลงอะครับคือคนสมัยใหม่พอมัน ถูก access ตัวเองเข้าไปอยู่ในเทคโนโลยีที่มันเชื่อมกับโลกอะ ความเป็นชาติ
มันสลายลง
มันลดลงเพราะงั้น
ลดลง
sense ว่าประเทศนี้เป็นของราษฎรอะหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เราไม่ใช่คนประเทศนี้ <laughs> เราเป็นพลเมืองโลกก็ได้อะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะลดทอน พลังในการที่จะผลักดันอะไรบางอย่างร่วมกันอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมองในมุมกลับกันก็คือ พอ คนจำนวนมากได้ access ไปสู่ไอเดียของความเป็นสากลอ่ะมันก็สามารถที่จะทำให้คนจำนวนมากไปสู่ความเชื่อหรือคุณค่าบางอย่างที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากกว่าแต่ก่อนยกตัวอย่างเช่นแบบ การเชื่อมั่นในวัฒนธรรมการวิพากษ์วิจารณ์อะไรเงี้ย เพราะว่าปี57ตอนที่คสช.ปิดสื่อ สังคมจำนวนมากยังเชื่ออยู่เลยว่าแบบการที่คสช.ปิดสื่อดีแล้วทำให้คนไม่ต้องเถียงกันอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าไอเดียเนี่ยมันแทบจะไม่เหลือพลังในสังคมไทยต่อไปแล้วหรือว่าไอเดียเรื่องแบบสิทธิเสรีภาพมันมีความสำคัญอะไรเงี้ยแต่ว่า สิ่งเหล่านี้มันยังไม่ถูกพุชไปสู่การออกแบบกฎหมายหรือโครงสร้างได้จริงแต่ว่า อันไหนที่มันไปได้มันก็ไปแล้วเช่น สมรสเท่าเทียมอย่างเงี้ยคือ คุณค่าเรื่องความเท่าเทียมทางเพศมันเกิดขึ้นแล้วโครงสร้างหรือระบบการเมืองกฎหมายมันพร้อมมันก็ถูกพุชไปก่อนแต่ว่าความคิดคนอ่ะมันจะต้องถูกเปลี่ยนไปก่อนแล้วผมคิดว่า ฉันทามติในเรื่องเหล่านี้ที่เป็นคุณค่าในทางสากลอ่ะ มันก็มีแม้ว่าเราจะถกเถียงกันอย่างแหลกลามหาศาลแต่คุณค่าใหญ่ๆเช่นการไม่เอารัฐประหาร ผมคิดว่าแนวร่วมมันมากขึ้นกว่าเดิมมากแล้วก็เป็นนัยยะที่ค่อนข้างสำคัญอะไรเงี้ยแต่ว่าถามกลับมาเรื่องแบบเศรษฐกิจที่สมบูรณ์เงี้ยผมคิดว่าอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่จะต้องเถียงกันไปอีกไกลกว่าเรื่องในเชิงการเมืองอีกครับประมาณนี้
ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณภูมิด้วยค่ะ จริงๆ สิ่งที่คุณภูมิพูดน่าสนใจมากคือการรักษาจินตนาการ หรือว่าสปิริตแบบจิตวิญญาณของความเป็นคุณค่าของความเป็นประชาธิปไตยร่วมกันนะคะ ซึ่งมันอาจจะเหนือรัฐเหนือประเทศ แต่มันคือคุณค่าของความเป็นประชาธิปไตยที่เห็นคนเท่ากัน ที่คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพ ซึ่งไม่อาจจะ บอกว่าได้ว่าสิทธิเสรีภาพแบบ 2475 ก็ได้ ทุกวันนี้มันไปไกลกว่านั้นอยู่แล้ว โลกมันเปลี่ยนไป สิทธิที่จะตายโดยสงบ สิทธิที่จะถูกลืม สิทธิของการสมรสของคนเพศเดียวกันอะไรก็แล้วแต่โลกมันหมุนเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้น ดิฉันคิดว่าการรักษาจินตนาการหรือจินตภาพร่วมกันของความเป็นคุณค่าประชาธิปไตยมันเลยสำคัญมากๆ เพื่อที่จะทำให้คนในสังคมมันผลักทุกอย่างเดินต่อไปข้างหน้าได้นะคะ คุณภูมิใช้เครื่องมือในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งไม่เหมือนกับหลาย ๆ ท่านบนเวทีนี้ ก็คือคุณภูมิใช้การ์ตูนในการสร้างประวัติศาสตร์ อธิบายประวัติศาสตร์ 2475 ในอีกรูปแบบใหม่นะคะ แล้วก็ เรียนคิดว่าอันเนี้ยน่าสนใจถ้าหลาย ๆ คนยังไม่เคยอ่านก็ชวนไปอ่านแล้วไปซื้อได้นะคะ ยังหาซื้อได้อยู่ตามร้านหนังสือใหญ่ ๆ ทั่วไปเลยนะคะ เราคิดและจริง ๆ น่าสนใจเพราะเราทำคนเดียวแบบหมายว่าเราไม่ได้มีทีม production แบบใหญ่ ๆ ที่เขาทำหรืออะไร
อ๋อมีทีมครับแต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากทีมสเกลเล็ก
ไม่ได้ค่ะเรา ก็ทำกันแบบนี้ค่ะ วิธีการก็คือว่าเราทำยังไงอะคะเพื่อที่จะนำเสนอ 2475 ในอีกรูปแบบหนึ่งในมุมมองของคนรุ่นปัจจุบันแบบนี้นะคะ อันที่หนึ่งและรวมถึงยังคิดว่าเรื่องหนึ่งที่มัน ขัดมากหมายว่ามันพื้นที่จำกัดมากในสังคมไทยคือพื้นที่ในการนำเสนอ หมายความว่าเราอาจจะสังเกตว่าในทุกแพลตฟอร์มทุกเวทีแม้กระทั่งสื่อเองเราก็ยังมีพื้นที่สำหรับนักวิชาการมีพื้นที่สำหรับอาจารย์พื้นที่สำหรับสื่อพื้นที่สำหรับใครต่อใครแต่พื้นที่สำหรับคนทำศิลปะ นะคะหรือว่าทำการ์ตูนแอนิเมชันแบบเนี้ยทำการ์ตูนทำ มังงะอย่างเงี้ยค่ะมันมีจำกัดมากในสังคมไทย ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วมันเข้าถึงคนได้มากเนาะแต่ทำไมสังคมไทยมัน จำกัดจำเขียดในการใช้พื้นที่สื่อแบบนี้ในการนำเสนอประวัติศาสตร์ในการนำเสนอ ประชาธิปไตยแบบนี้มีความยากลำบากยังไงเล่าให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
ผมคิดว่ามันเผชิญความยาก น่าจะประมาณ 3-4 ข้อข้อแรกคือ ผมต้องย้อนไปก่อนที่จะมีม็อบอะในเชิงวัฒนธรรมอะผมทำงานยากกว่าปัจจุบัน เยอะมากน่าจะแบบ 4-5 เท่าอะหมายถึงว่าถ้าผมแค่จะเขียนอะไรที่สักอย่างเกี่ยวกับการเมืองอะ คนรอบตัวผมจะเข้ามาห้ามว่าแบบเฮ้ย แกเป็นนักเขียนการ์ตูน ต่อสู้ไม่ใช่หรอกก็ไปเขียนการ์ตูนต่อสู้เขียนการ์ตูนกีฬาสิไปเขียนอะไรที่เป็นแบบเป็นความบันเทิงสนุกสนุกสิ แล้วก็ การเข้ามาพูดเรื่องการเมืองอ่ะมันไม่ใช่เป็นแค่จะมีคนไม่ชอบเรานะ ในการที่คนอ่านเขาอาจจะเกลียดเราจากประเด็นเรื่องการเมืองใช่ไหมหรือว่าสปอนเซอร์หรือว่า ในแง่ career วิชาชีพอ่ะมันอาจจะ ส่งผลเสียหายได้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่า ผมว่ามันมี point หนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญแล้วก็คนในวงการศิลปะจะไม่ค่อยพูดกันคือแบบ ม็อบ63ทำให้ตลาดมันเปลี่ยนนะหมายถึงว่า คนส่วนใหญ่ซื้อไอเดียการเมืองแล้วอะซื้อหมายถึงว่า จ่ายตังค์ซื้ออะเพราะว่าเขาชอบ คนทำงานการเมืองแบบนี้แล้วก็ เราคนที่ออกมาพูดเรื่องการเมืองอะจากที่ การอ้าปากพูดการเมืองศิลปินพูดอ้าปากพูดการเมืองจะเป็นความร้ายแรงกับวิชาชีพอะ ผมเริ่มได้กำไร <laughs> จากการพูดเรื่องการเมืองอะแล้ว การทำหนังสือ2475ในแง่ พื้นที่ของวงการหนังสือมันอาจจะยากครับหมายถึงว่าถ้าผมเอางานชิ้นเนี้ยไปเสนอสำหรับพิมพ์ไหนอะ น่าจะยากที่จะมีสำนักพิมพ์ไหนกล้าเสี่ยงที่จะลงทุนอะไรเงี้ยแต่ว่า พอตลาดมันเปลี่ยนอ่ะผมก็ดีไซน์ที่จะออกแบบหนังสือเล่มเนี้ยว่าจะทำยังไงให้ เชื่อมกับคนอ่านแบบหมายถึงว่าขายหนังสือล่วงหน้ามาก่อนแล้วสามารถ มีเงินเข้ามาหล่อเลี้ยงทีม แล้วก็ออกแบบ marketing อะไรสักอย่างที่มัน ส่งผลดีต่อประชาธิปไตยด้วยบวกกับส่งผลดีต่อการขายหนังสือด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะงั้นอ่ะประเด็นของผมก็คือ จากแต่ก่อนอ่ะศิลปะมันจะเป็น sense ของสำหรับผมนะศิลปะในเชิงการเมืองอาจจะเป็น sense ของการแบบสู้รบกันอ่ะเช่นถ้าศิลปะในยุคฝ่ายซ้ายอ่ะก็เราจะส่งต่ออุดมการณ์เนี่ยไปถึงคนอ่าน แล้วก็ ศิลปินอ่ะอาจจะแบบต้องเสียสละตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองต้องยากจนอะไรก็ตามอะไรใช่ไหมครับเพราะว่านั่นคือสิ่งสำคัญต่อการทำงานชิ้นเนี้ยคุณต้องเสียสละตัวเองเพื่อส่วนรวมอะไรเงี้ยแต่ว่าในยุคปัจจุบันอ่ะ มันมีความเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญมากคือการเมืองกับทุน มันมี ทางออกที่จะไปด้วยกันได้มันมีสปอนเซอร์ที่ยอมรับการพูดถึง คุณค่าของประชาธิปไตยอยู่มันมีสปอนเซอร์มันมีการ์ตูนที่ พูดถึงความเท่าเทียมทางเพศ แล้วก็ได้รับการดัดแปลงเป็นซีรีส์ส่งต่อไปในระดับสากลได้อยู่อะไรเงี้ยหรือว่า บางคนพูดถึงประวัติศาสตร์ในเชิงที่แบบวิพากษ์มากๆเขาก็สามารถถ่ายทอดมันโดยได้รับสปอนเซอร์แล้วก็ได้รับการยอมรับจากสังคมแล้วก็เขามีวิชาชีพที่เขาจะเติบโตต่อไปได้โดยที่ไม่ได้ติดบั๊กเหมือนในก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยผมว่าสิ่งเนี้ย ช่วยผมอย่างมากแล้วแบบผมรู้สึกขอบคุณกระบวนการทางสังคมที่มันขับเคลื่อนเพดานในสิ่งนี้อย่างมากแม้ว่าในเชิงกฎหมายอ่ะ มันยังไม่เปลี่ยนแล้วมันก็มีแนวโน้มที่จะแย่ลงในบางแง่ใช่ไหมครับแต่พอว่าถ้าเปลี่ยนตลาดเปลี่ยนอ่ะ การรับรู้ของสังคมมันเปลี่ยนอ่ะมันส่งผลกลับมาที่ศิลปินอย่างมากมายมหาศาลอะไรเงี้ยครับโดยที่ ไม่มีใครสามารถประเมินได้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะแล้วผมคิดว่า บางซีรีส์บางประเภทที่ทุกคนดูกันในอย่างทุกวันเนี้ยซีรีส์อย่างสาธุที่วิพากษ์วิจารณ์พุทธศาสนาสิ่งเนี้ย ผมคิดว่า10 ปีก่อนไม่มีทางเกิดขึ้นได้อะที่ทุนใหญ่จะมาลงทุนให้ทำซีรีส์วิพากษ์พุทธศาสนาซึ่งมันแหลมคมมากอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยมันทำออกมาได้แล้วมันฮิตด้วยแล้วผมคิดว่ามันเซอร์ไพรส์ว่ะคือมันฮิตอะประเด็นคือเท่ากับว่าตลาดต้องการสิ่งนี้แค่มันไม่มีคนที่จะกล้าทำออกมาในก่อนหน้านี้หรือว่าทำไม่ได้ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็ ในมุมนี้นะครับมีค่อนข้างมีแนวโน้มที่ดีต่อไปในอนาคตอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อีกคำถามเล็กๆอีกคำถามหนึ่งค่ะแสดงว่าตอนนี้พื้นที่มันกว้างมากขึ้นการเมืองมันเริ่มเข้าไปในชีวิตประจำวันมากขึ้นแต่ประวัติศาสตร์2475การอภิวัฒน์สาม การนำเสนอออกมาทำยังไงไม่ให้คนอื่น มาตราหน้าเรามาว่าเราว่านี่คือแบบ
สามกีบ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่า
<laughs>
แบบว่านี่แบบให้ไม่ให้เขามาแบบว่า มาตั้งคำถามมาตั้งคำถามกับเรา ว่านี่คือการนำเสนอจริงๆอะไรเงี้ยมันมีวิธีการนำเสนอยังไงบ้าง
ผมทำไม่ได้ครับผมก็เลยไม่รู้ผมคิดว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้อะหมายถึงว่า
เราเสนอข้อเท็จจริง
ผมแค่พูด24คนก็ด่าผมแล้วยังไม่ถึง75เลยคือผมคิดว่า <laughs> ในยุคสมัยนี้มันแบบ ผม อย่างที่พี่ถึกพูดอะ มันกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่แหลมคมในตอนนี้เพราะว่ามี ฝั่งที่เป็นจารีตเนาะเขาอยากจะมา ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับตัวม็อบแหละม็อบดึงประวัติศาสตร์ส่วนนี้กลับมาฝั่งนี้ก็พยายามที่จะดึงประวัติศาสตร์ส่วนนี้กลับมาเนี่ยเราก็พูดในภาษาของเขาอะไรเราก็พยายามจะลงไปถึง โรงเรียนอะไรเงี้ยครับเพราะงั้นมันมีสิทธิ์ที่จะถูกตอบโต้ได้แน่ๆนอน100%เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยังแหลมคมแล้วก็เซนซิทีฟอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ถ้าพูดในแง่การกระบวนการทำงานของผมอะผมคิดว่า ข้อแรกที่ผม concern มากๆคือผมอยากทำให้มันแบบยังไม่ การระมัดระวังเรื่องกฎหมายอ่ะ มันก็จะช่วยได้เยอะมากหมายถึงว่าเรามีทีมกฎหมายเข้ามาช่วยดูอะไรเงี้ยมันก็จะลดความ พูดยังไงดีความแหลมคมต่องานที่จะไปสู่สังคมแต่ว่า somehow มันมีปัญหาบางแง่นะคือหมายถึงว่าตัวงานมันก็อาจจะไม่ได้พุ่งทะยานอย่างที่มันควรจะเป็นหรือว่ามันไม่สามารถสะท้อนปัญหา ของในช่วงเวลานั้นอ่ะอย่างที่ควรจะเป็นแหละผมเองก็เซ็นเซอร์ตัวเองแบบ เยอะแยะมหาศาลเพื่อจะเข็นงานนี้ออกมาให้ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า ส่วนตัวผมเองอ่ะกับคนอ่านอ่ะตอนที่ผมเขียนอ่ะผมรู้สึก ไม่มั่นใจนะว่า งานชิ้นนี้อ่ะจะมีใครตอบรับอย่างไรแต่ผมแค่เชื่อว่ามันสำคัญแล้วในบางแง่มันก็เป็นการที่ผมเดิมพันกับสังคมว่าเขาจะโอเคไหมใช่ไหมครับ แต่ประเด็นก็คือ พองานมันออกมา สังคมมันโอเคผมจะบอกว่าตอนที่ผมกลัวครับผมกลัวว่า สะอาดเขียนการ์ตูนแรงจังอะไรเงี้ยแต่หรือว่าเฮ้ยงานมึงก้าวร้าวมากมึงแบบเปรี้ยวมากเลยแต่ประเด็นก็คือ คอมเมนต์แบบนั้นน่ะมีแค่ประมาณ 1% น่ะแล้วผมตกใจมากไปถึงว่าจริงๆแล้วสังคมอ่ะ ที่มาเสพงานแบบเนี้ยเขาน่าจะเปลี่ยน ไปเยอะกว่าที่ผมกลัวก่อนหน้านี้มากใช่คือเขาพูดแต่ว่าเฮ้ยมันสนุกดีอะไรเงี้ยเอ้ยหรือว่าแบบเอ้ยเขาคิดว่าสิ่งนี้มันใหม่มากมันน่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยแล้วผมคิดว่า
เขาอาจจะโหยหางานแบบนี้ก็ได้แต่
อ๋อที่แท้แล้วความกลัวที่ผมมีก่อนนั้นเนี่ยมันเป็นความกลัวที่ผมคิดไปเองนี่หว่า
มันเป็นสิ่งที่เราเจอมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็
ใช่
กลัวของเราเอง
เป็นไปได้ว่าสุดท้ายแล้วตลาดของคนที่โอบรับความคิด
มันกว้างกว่าที่เราคิด
หรือว่าไอเดียเรื่องการใช่มันกว้างขึ้นกว่าเดิมมากแล้วที่สำคัญคือเขาสนับสนุนด้วยเขาเห็นผมทำสิ่งเนี่ยเขาพร้อมที่จะสนับสนุนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือผมไม่สามารถห้ามไอโอให้มาด่าผมได้น่าจะเป็นไปไม่ได้อะไรครับ
ค่ะ หวานคิดว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า เราทำเรายอมรับกับผลที่ทำแล้วเราก็ เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำด้วยความรักด้วยความหวังทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยค่ะหวานคิดว่าอันเนี้ยเป็นคุณูปการอย่างหนึ่งของคนทำงานในขบวนการประชาธิปไตยไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งแห่งที่ไหนก็ตามเราเชื่อเราศรัทธาเราทำที่เหลือก็คือประชาชนที่เหลือก็คือคนอ่านที่เหลือคือคนเสพสื่อที่เหลือคือคนนักศึกษาหรือใครก็ตามที่รับรู้ข้อมูลจากเราเนี่ย ตั้งคำถามคิดต่อ ค้นคว้าต่อ แล้วก็สนใจแล้วก็ให้มันเห็นว่าเรื่องเหล่านี้มันคือชีวิตของเขาเขาหนีจากขบวนการประชาธิปไตยไม่ได้เขาหนีจากการเมืองไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของทุกคนดิฉันเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะทีนี้